สวัสดีครับเพื่อนๆชาว AdviceClub ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมเราอยู่กับสินค้าใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ กับ vivo V ยี่สิบเก้า ครับผมเปิดตัวกันไปแบบสดๆ ร้อนๆนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า V Series เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ แล้วเวลาเปิดตัวใหม่ๆมาทีไรนะครับ ก็ได้รับความสนใจได้รับการตอบรับที่ดีมาโดยตลอดนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับเขาก็จะชูจุดเด่นเรื่องของการถ่ายภาพ portrait ถ่ายภาพเวลากลางคืนนะครับ มาพร้อมกับคอนเซปต์น่ารักน่ารักตลอดเวลาเลยนะครับ อย่างเช่นย้อนกลับไปรุ่น V ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมาพร้อมกับคอนเซปต์ Portrait ทุกคืนพิเศษของคุณนะครับ หรือ V ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Aura Portrait เผยทุกเฉดที่เป็นคุณนะคะเป็นไงโหน่ารักไหมไอที่บอกนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมก็จะบอกว่าเจ้า V ยี่สิบห้า กับ V ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ยังมีวางจำหน่ายที่ Advice ของเรานะครับ ใครที่สนใจสมาร์ทโฟนราคาน่ารักน่ารักราคาเป็นกันเองนะครับ ก็สามารถไปช็อปกันได้อยู่นะครับอ่ะเรากลับมาที่ V ยี่สิบเก้า ของเรากันดีกว่านะครับ แน่นอนว่าต้องมาพร้อมกับคอนเซปต์เหมือนกับรุ่นพี่อย่างแน่นอนครับ โดยตัวนี้ครับมาพร้อมกับคอนเซปต์ Aura Portrait พิเศษทุกความรู้สึกนั่นเองนะครับผมกลับมาคราวนี้ครับผมมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับ หนึ่งจุด ห้า เค refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ สีสันสดใสนะครับ มีขอบจอที่โค้งมนลงไปนิดนึงนะครับกับตัวเครื่องนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันจะมีปัญหาในการใช้งานหรือเปล่านะครับ หรือว่าทัชไม่ติดหรือเปล่านะครับ เราลองใช้งานกันดูก็ไม่มีปัญหานะครับ มีการทัชที่ลื่นไหลใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ เจ้าเครื่องนี้ ในส่วนของวัสดุนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ ทรี ดี Magnetic Particle นะครับที่มี glitter ระยิบระยับนะครับ แล้วก็ลักษณะเหมือน สาม มิตินะครับ นี่เวลาเราขยับเขยื้อนนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะมีลวดลายที่เปลี่ยนไปนะครับผม สีแรกก็คือสีที่เรานำมารีวิววันนี้นะครับ เป็นสี Starry Purple นะครับผม แล้วกับอีกสีหนึ่งนะครับที่เป็นสีของ Magic Maroon นะครับ ซึ่งสี Magic Maroon นะครับก็จะมีความพิเศษนิดหน่อยนะครับ เรื่องของการออกแดดนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของสีด้านหลังฝาหลังนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการจับถือนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากครับ ด้วยความที่มันเป็นจอโค้งนะครับ รวมถึงมีความบางเพียง เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานมือเดียวได้แบบลื่นไหลนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมาก มีความบางถูกใจมากนะครับตัวนี้นะฮะ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับก็จะมีสลักคำว่า professional portrait นะครับ ตอกย้ำนะครับเรื่องของการถ่ายภาพ portrait ในระดับมืออาชีพเลยนะครับ ส่วนที่ด้านล่างนะครับก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับผม แล้วก็ถาดใส่ซิมนะครับ รวมถึงลำโพงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะครับที่ยังเป็นลำโพงแบบเดี่ยวอยู่นะครับ ส่วนเรื่องของเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรอดูใน part ของการทดสอบกันนะครับสำหรับตำแหน่งตัวกล้องนะครับ กล้องหน้านะครับจะเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ ส สองจุดศูนย์ นะครับ มีตัวเลือกนะครับสำหรับซูมออก ศูนย์จุดแปด นะครับ เพื่อเก็บภาพเซลฟี่ได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวนี้ครับรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ สี่ เค สามสิบ เฟรมครับ แล้วก็ Full เอช ดี อยู่ที่ หกสิบ เฟรมครับผม
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นภาพและเสียงจากกล้องหน้าของ vivo วี ยี่สิบเก้า ตัวนี้นะครับ และตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมองว่ามันอาจจะยังไม่พออาจจะแคบไปนะครับ เขาสามารถซูมออกได้นะครับ เป็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า อะไรก็ว่าไปนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บภาพด้านหลังได้อย่างครบถ้วนเลยนะฮะ ลองซูมออกให้ดูนี่ เป็นไง กว้างมากนะฮะ อันนี้คือปกติ อ่ะ อันนี้คือซูมออกนะฮะ ประมาณนี้
ส่วนกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยกล้องหลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีกันสั่น OIS นะครับ กล้อง Ultra Wide นะครับ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง monochrome อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ Full เอช ดี อยู่ที่ หกสิบ เฟรมเหมือนกับกล้องหน้าเลยนะครับ และแน่นอนครับ Aura Portrait พิเศษทุกความรู้สึกนะครับ มาพร้อมกับไฟวงสตูดิโอ Aura Portrait สองจุดศูนย์ นะครับ ที่ตัวนี้นะครับจะเหมือนไฟสตูดิโอที่ช่วยเติมแสงในส่วนที่ขาดนะครับ และอันนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการเปิดไฟ Aura Light Portrait นะครับ สามารถปรับเป็นโทนร้อนโทนเย็นได้ตามใจชอบเลยนะครับ นี่คือเฉดสีของเขานะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดในเรื่องของการจัดแสงเขามีโหมด auto มาให้ด้วยนะครับ ช่วยปรับแสงตามโทนที่เป็นบรรยากาศรอบข้างของเราเลยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลย
และนี่นะครับก็คือภาพและเสียงจากการถ่ายจาก vivo วี ยี่สิบเก้า นะครับ ในความละเอียด สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับ ดูกันนะครับว่าภาพเนี่ยโอเคขนาดไหนนะครับฮึบฮะฮึฮะฮึฮะโอเคหรือเปล่า
ในส่วนของสเปคนะครับใช้เป็นหน่วยประมวลผล Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับที่มาพร้อมกับ จี พี ยู Adreno หกสี่สอง แอล นะครับ แรมเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง กิกนะครับสามารถเปิดฟังก์ชัน Extend RAM ได้นะครับเพิ่มอีก แปด กิกนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยตัวเครื่องนี้จะมีแรมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ กิกด้วยกันนะครับโหถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ ROM นะครับมีให้เลือก สอง ขนาดนะครับก็คือตัวที่เป็น สองห้าหก กับ ห้าหนึ่งสอง กิกครับส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะมาพร้อมกับความจุ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวที่ แปดสิบ วัตต์นะครับใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสาม นะครับครอบด้วย FunTouch โอ เอส สิบสาม นะครับในส่วนของการใช้งานการเล่นเกมต่างๆจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับโอเคครับผมเรามาลองเล่นเกมในส่วนของ อาร์ วี กันบ้างนะครับต้องบอกว่าก็คือเฟรมนิ่งๆเลยนะครับตัวนี้นี่โหผมเล่นมาเนี่ยประมาณสามเกมนะครับก็ยังไม่มีความร้อนแต่อย่างใดนะฮะ การเล่นมีความลื่นไหลดีมากนะครับผมสามารถเก็บคิวได้อย่างง่ายดายแบบนี้แบบนี้อ้าวว้าวนะฮะอ๋อยังได้อยู่นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามันสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลจริงๆนะครับในงบผมว่างบประมาณนี้มันเล่นได้อยู่แล้วแหละนะครับอยู่ที่ว่าเราพอใจประมาณไหนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะฮะ ตัวนี้นะครับเขาจะมีตัว Ultra Game Mode มาให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือเรื่องของการปรับแต่งตั้งค่าเนี่ย Boost Mode สามารถเปิดได้นะครับ โหมดสมดุลหรือว่าเราอยากใช้งานแบบประหยัดแบตเตอรี่ก็สามารถทำได้นะครับ มีโหมด e-sport นะครับ มีการปฏิเสธสายการปิดการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ มีการปรับปรุง performance ต่างๆนะครับ การอัดหน้าจออะไรเนี่ย เราสามารถตั้งค่าผ่านตรงนี้ได้เลยนะฮะเนี่ยเข้าสู่ตัวเกมกันดีกว่านะครับ ปึ๊บเก็บหมดจังหวะนี้ครับหมดจริงๆนะครับตายเองนะครับผม <laughs> โอ้โหก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น อาร์ วี เนี่ยเล่นได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นเกมถัดไปกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเรามาอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับเกมที่เรียกได้ว่ากินสเปคที่สุดแล้วนะครับไม่น่าจะมีเกมไหนที่จะแบบหนักไปกว่านี้แล้วนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาตีบอสกันนะครับ ในแบบ ที่ที่มีเอฟเฟกต์สูงๆจะไหวหรือเปล่านะครับ อ่ะใส่ไปก่อน skill มั่วไปก่อน skill มั่วไปก่อน อ่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เอฟเฟกต์ค่อนข้างนัวแต่ว่าก็ยังไม่มีอาการแปลกๆนะครับไม่มีการเฟรมตกอย่างใดนะครับ อ่า ฟันไปครับฟันไป อ่าการใช้ท่าไม้ตายการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็ถือว่า ทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับถ้าเทียบกับคุณภาพเกมที่ค่อนข้างสูงแบบนี้นะครับ ใครที่เป็นสาวก Genshin Impact ก็ยังสามารถเอาไปเล่นได้โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของลำโพงเดี่ยวตัวนี้กันนะครับว่ามันจะโอเคขนาดไหนนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับเดี๋ยวลองฟังกันก่อนว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมลองเปิดให้ดู อันนี้เราปรับไว้ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ เสียงก็ไม่แย่นะครับผมไม่น่าเกลียดนะครับก็ฟังได้ดีเลยแหละนะลองลองเปลี่ยนโทนเปลี่ยน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบฟังเสียงผมว่ามันไม่ได้แย่หรือว่าน่าเกลียดอะไรเลยนะครับสามารถฟังได้นะครับเพลงต่างๆหรือว่าการดูหนังดู Netflix อะไรเนี่ยผมว่ายังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในเรื่องของภาพกันบ้างนะครับก็ จากที่ดูนะครับก็เห็นเลยนะครับว่าภาพเนี่ยมันออกมามีความคมชัดแล้วก็สีสันที่สดใสมากเลยนะครับ รวมถึงจุดดำนะครับสีดำก็ดำสนิทดีนะครับผมมีการไล่เฉดสีที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับจอ AMOLED เครื่องนี้นะครับ อ่าดูเห็นไหม สีดำดำสนิทนะครับสีที่เป็นสีสดก็จะสดใสเลยนะครับอ่าเราลองดูภาพกันไปแล้วกัน
This has been Lyney and Lynette's Magic Show.
The essence of magic is getting people to believe a lie. And the most important part of this is what people see. People don't realize how much they expect their eyes to tell them the truth.
โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการดูภาพนะครับโดยรวมถือว่าเรื่องของหน้าจอเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสีสันสดใสนะครับผมแล้วก็ refresh rate สูงนะครับ touch screen ต่างๆเนี่ยมีความลื่นไหลดีมากเลยนะครับดูนี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับสมาร์ทโฟนราคาดีๆ แบบนี้นะครับในงบ หมื่น กลางๆนะครับก็ถือว่าสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับมีความบางมีความพรีเมียมนะครับรูปลักษณ์ดีนะครับสดใสนะครับแล้วก็ไม่กักสเปคแบบนี้นะครับก็สามารถไปช็อปกันได้เลยครับที่ Advice ของเรานะครับทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึงสปปลาวด้วยนะครับและที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ advice dot co dot th นะครับผมช็อปออนไลน์กันได้แบบสะดวกสะดวกนะครับรอรับของที่บ้านได้เลยนะครับรวมถึงเรายังมีบริการนะครับเก่าแลกใหม่นำเครื่องเก่ามา turn เป็นเครื่องใหม่ได้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็ inbox เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับที่แฟนเพจ Advice ทั่วประเทศนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับและอย่าลืมครับผมนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ